Wanna be the best in what I know, better than the rest. Just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest. I'ma make it only. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey ain't gonna lie. Life's tough. Try to get by. Life's rough. Try to do it right. It's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try. I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm. I'm way too obsessed and I've got nothing left and I'm not quite there yet But those words they'll regret Cause I've got something left and I'm not giving in I will not let them win I won't stop till the end no. This passion hurts me. I took action working, Riding down these words. No, seat. I'm not okay. I just wanna be something. I don't want <laughs> nothing living all alone. No, I'm not alright. I'm just barely getting right. But I'll tell you I'm just fine, so you leave me alone. <laughs> they say I'm way too obsessed, and I've got nothing left, and I'm not quite there yet. But those words they'll be wet, cause I've got something left, and i not giving in. I will not let them win. I won't stop till the end. No. ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยในยแวนมินเปิ่อในช่อง NP ไม่มีสาระชาแนวในครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นตัวที่มีชื่อว่าเซฟิตผนุ่มไขาปลาไขยปลา,า,านั่นเองเนะครับไม่ใช่นะครับผมโอเคไปแสดงความคิดเห็นเลย อันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นจัดลำดับนะครับอัดหรือยังโอเคอัดเร,เรียบร้อยปิดหมดห้ามรบกวนนะครับเดี๋ยวมีคนโทรมาเนะี่ยโอเคอันนี้เราก็เล่นอยู่ในโหมดเจาเรียกว่าโหมดจัดลำดับของแอลวีนะครับซึ่งทีมเราก็มีเอ่ออะไรวะเวเลตใช่ไหมเวเลตเป็นออฟเลนโอเคเจอกับเอาเล่นฝั่งตรงข้ามก็คืออ่อาอะไรวะจำชื่อไม่ได้นะโอเคแล้วก็มีเมธ เป็นหัวเขียวนะครับนาตาญานะครับเล่นเป็นเมดนะครับแล้วก็เมดฝั่งศัตรูจะเป็นวีล่านะครับส่วนแครี่ฝั่งเราจะเป็นเทลนะครับโอเคเหมือนบล็อกแดงจะโดนขโมยไปเป็นที่เรียบร้อยโอเคเทลจะเป็นแครี่นะครับทีมเราแล้วก็เอเนสเต้จะเป็นซัพพอร์ตนะครับส่วนฝั่งข้ามแครี่จะเป็นแวนนะครับแล้วก็หมูทอดขโมยบล็อกแดงเหรอหมูทอดจะเป็นซัพพอร์ตฝั่งข้ามนะครับโอเค ก็เริ่มนะครับตอนนี้โดนขโมยบัฟแดงนะครับจุดจ้องๆนะครับดูแมปเล็กนะครับมันจะมาไหมไม่มานะโอเคขอไปเคลียร์กลางก่อนแล้วกันนะครับยังไงดียังไม่มีประเด็นนะครับโอเคเวลสีเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดนขโมยบัฟแดงไปหนึ่งตัวนะเมื่อกี้โดนไปนะเวเลสเราโดนพี่สกัดจัดการไว้นะครับสกัดคนข้ามจะเป็นตำแหน่งป่านะครับ ยังไงศัตรูตเอาดาร์คเซย์นะครับเราติ๊กลมกลุบนะครจังหวะนี้ขอพุ่งไปกดแผนิตสักหน่อย,อยไม่ทันเ <c oughs> จ๊ต้องขอหนีก่อนนะครับจังหวะนี้ยังไงยังไงขอบป่าฟ้าก่อนแล้วกันมิลลี่กับอ,ออฟเลนฝั่งข้ามผมจำชื่อไม่ได้ครับเดี๋ยวพอเดี๋ยวถ้าผมจำชื่อได้เดี๋ยวผมจะบอกทีหลัง ฝาบไปก่อนฝาบไปก่อนในวันนี้เราอย่าเพิ่งเป็นปรีบร้อนนะครับเล่นเซฟตี้ต้องใจยเย็นๆนะครับรอของนิดนึงนะครับเป็นตัวค่อนข้างเล็ดไปหากเขาเรียกว่ากลางเจมไปหาเล็ดเจมนะจะดีจะแรงมากนะตัวนี้เจมมปนฝั่งตรงข้ามฝั่งข้างล่างจะมีประเด็นนะเดี๋ยวเราขอจดจ้องแป๊บนึงเคเข้าเลยจังหวะนี้ทุบโอเคได้พี่แบรนมาแล้วก็วีล่าจะโดนเทลยิงไปนะบาอที หรือว่าสวยนะครับเดี๋ยวเราเอามัางกรต่อเลยนะครับโดนดูโมคอดมาจาังหวะนี้ไม่เป็นไรนะรเราไม่กลัวนะเพราะว่าเรามีพาณิชนะครับโอเคกดพาณิชแล้วก็พุ่งหนีนะครับโอเคเพื่อความปลอดภัยนะครับเจังหวะนี้เราขอสกัดสกัดเลือดน้อยจังหวะนี้โดดโดนโดนตันโดนอะไรอีกชิบหายโอเคเนตเตจังหวะนี้โคตสวยนะครับ บอกเลยว่าซับจังหวะนี้คือสวยมากนะครับสามารถกันให้เพื่อนหนีได้นะครับถ้าเล่นซับพอร์ตต้องพยายามใจกล,กล้าหน่อยนะครับก็คือสามารถเข้าได้ก็คือเข้านะครับผมเล่นเซฟฟิสส่วนมากผมจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยหวงอันตินะครับผมจะใช้กับคลิปกับ อะไรทุกอย่างนะครับเพราะว่าอันติเร็วมากนะครับก็เลยไม่จำเป็นต้องห่วงนะเพราะเราเล่นฟาร์มอยู่แล้วนะครับเอมิลี่เออโอเคเจอแล้วโอเคเอมิลี่จังหวะนี้ขอทุกหนึ่งทีแล้วก็สไลด์โอเคเก็บเอมิลี่มาได้ครับเป็นตัวที่2ของเกมนะครับที่เราฆ่าคนเดียวครัโอเคสกอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่6กต่อสามนะครับบีล่าถ้ามีอันติเมื่อกี้บีล่าไม่น่าจะรอดนะ แล้วก็แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเนี้ยเทียนฟาร์มพี่กอล์เนี้ยสกัดตอนนี้อยู่ข้างบนนะครับแล้วก็วิลาก็อยู่ข้างบนนะครับดักเวเลส์เราอยูโอเเเ่โอเคเวเลส์โดนวิลาเก็บไปมัเคีเอาไปช่วยช้าเกินไปนะครับเดี๋ยวเราบางเคสป้อมกลางแป๊บนะครับรู้สึกว่าเอมิลี่จะดันนะ เราเลือกไปช่วยล่างหรือช่วยบนดีจังวะนี้เราไปบนดีก่อคดักแนบเพราะว่า okay. น่าจะมามีคนมานะครับโอเควิล่าเลือดน้อยจังวะนี้ขอเลยแล้วกันวิล่าไม่กลับใช่ไหมโอเคเก็บ okay. okay. วิล่าไว้ได้ที่เรียบร้อยนะครับบนน่าจะไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะบนอยู่สองเรียบร้อยนะตอนนี้แต่ล่างรู้สึกว่าน่าจะเป็นน่าจะ,นนาจะยังไงดี ตอนนี้มีแค่โมทอสคนเดียวนะครับสกัดมาจังวันนี้โอเคเรากดเราเอาเลยดีกว่าจังวันนี้ขอเปิดให้ทุบให้โดนสองตัวโอเคได้สองตัวดีหนึ่งสกัดแตกไปแล้วก็โมทอสสไลด์เก็บสกัดให้เก็บโมทอสไ,ได้พี่แวนสติ๊กเกอร์หนีได้นะครับวพี่แวนน่าจะกลับบ้านนะจังวันนี้ไงเทลเทลกำลังหาแวนนะ นี้ก็ขอฟาร์มป่าศัตรูเลยแล้วกันนะวีล่ามาขอทุบสักหนึ่งทีโอเคจะตายเอาโดนป้อมยิงหอยนะครับตรูน่าจะมาแล้วน,นะนขอฟาร์มไปก่อนโอเคได้นกวันนี้เราอยจะพึ่งบอดนะเพราะเลือดเรายังไม่มีนะขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะป้อมบนก็โดน ทีมเราเจาะเรียบร้อยนะครับรู้สึกว่าแต่ว่าป้อมล่างเหมอนทีมเราไม่อยู่ป้อมล่างนะครับโอเคพี่แวนอยู่ป้อมล่างนะงหวานี้จิ๊กบอกเพื่อนนะครับไม่มีใครเฝ้าป้อมนะครับรู้สึกว่าเริ่มจะทิ้งป้อมเรียบร้อยนะครับพอได้ป้อมแล้วก็จะทิ้งนะครับเป็นข้อเสียของการเล่นนะก็คือพยายามอย่าทิ้งป้อมนะเพราะว่าถ้าทิ้งแป๊บหนึ่งมันจะโดนดันจนถึงป้อมในนะครับสังเกตดูป้อมล่างเราครับ เค okay, จังหวะนี้ขอเปิดเให้เพื่อนเลยแล้วกันเพราะว่าไม่มีแทงนะครับเราต้องเป็นไฟเตอร์แทงที่ต้องยืนรับดาเมจนะครับก็ลเลยเอาขวานฟาร์มมานะครับรอบนี้ขอ,ขอสักตัวโอเค<ข>อเก็บมิลลี่ไปได้แล้วก็ยังไงโมโทอสโมโทอสจะจะไปไหนโอเคเก็บโมทอสมาได้เป็นตัวที่สองยังไงวีล่ามาแบบนี้ก็โดนพี่คาป้อมครับผมโอเคเก็บวีล่าครับป้อมได้สกัดมาจังหวะนี้ อันตีมีเราส่วนได้นะครับแต่อันตีเราไม่มีไม่เป็นไรนะรไปฟาร์มกันต่อนะยังไม่มีประเด็นอะไรนะรับตอนนี้เดือนเราครึ่งหลอดเราน่าจะมีเกาะน่จะถึกติดนิดนึงนะครับตอนนี้อันตีอยู่ประมาณแปดวินะครับขอ,อเปิดดักเลยแล้วกันใัวัน,นี้น่าจะเป็นล่างสองหรือเปล่าไม่แน่ใจดีไหม เข้ามาช่วยตีนะครับแต่พนิตเราไม่มีนะถ้ามีคนมาลาดก็คือจบเลยนะจังหวะนี้โอเคเรียบร้อยสังเกตดูเวลาผมเอาขวนมามันพุ่งไกลจังโอเคเวลาผมความผมจะกด <you> เพิ่ม <could> หิวเพิ่มเลือดตลอดนะครับผมจะไม่ค่อยเจ็บไใ้นะครับเพราะผมต้องพยายามหาเลือดให้มันพร้อมเอาทำไมมันพุ่งไกลจังให้พร้อมลบเสมอนะ ล่างเหมือนจะมีประเด็นนะแต่เราไปช่วยล่างนะแวนอยู่คนเดียวนะจังหวะนี้มูทอสหนีแล้วจังหวะนี้แวนไม่น่าจะรอดนะครับจะเอพี่แวนทุบไปแล้วก็สไลด์โอเคมูทอสมาแบบนี้ก็ไม่รอดสิครับผมจุดผนิตรากไปแล้วก็โอเคเก็บมูทอสมาได้ยังไงไม่ได้มีล, <ะ S 1> ล่านะเดี๋ยวขอป้อมนี้เลยแล้วกันนะ ได้ป้องเป็นที่เรียบร้อยบ้าฟ้าโอเคงั้นเราน่าจะมีบ้าฟ้าเดี๋ยวเราให้เคานะโอเคมั้งก้อนเล็กต่อเลยแล้วกันนะครับนี่อะไรออบีซ่าไทก้อนใช่ไหมที่ <c oughs> ขอฟาร์มต่อนะ <c oughs> สไลดนะ์แล้วก็ตีเอาลาแล้วก็สไลด์แล้วก็กดผนิทโอเค <c oughs> มันแดงก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไปช่วยเพื่อนนะ อันนี้ทีมเราก็ค่อนข้างได้เปรียบนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าเพื่อนจะเริ่มบ้าบวกกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเที่วเราก็ค่อนข้างดันป้อมทำเลียนอยู่นะครับแต่เพื่อนฝั่งบนก็คือในคิวอย่างเดียวนะครับไม่ทำเลียนทำอะไรเลยนะจังหวะนี้โอเคจังหวะนี้เพื่อนไปไหนหมดไม่รู้นะครับ รู้สึกว่าเพื่อนถอยมาแล้วโอเคเราก็ต้องถอยนะถ้าอยู่คนเดียวน่าจะตายนะครับถ้าเวีนเป็นสตาน์มื่อกีไม่รู้จะตายเลยรอดน,นะกะจะเข้าเลยนะครับยังไงดิจักนะครับมืทอดมาแล้วก็ฉีดไปแล้วก็โอเค ตูน่าจะอยู่ในพุ่มนี้นะเดี๋ยวเราขอเช็คพุ่มสักหน่อยดีกว่าโอ้โหสองตัวเพื่อนเข้าแล้วจังวันนี้แต่เราเพิ <can> ่งออกมาเมื่อกี้เอาเอเมลี่เลยแล้วกัน <c oughs> สไลด์ไม่โดนโดนสตันก่อนนะไม่รู้ใครสตันตัวนนี้เพื่อนกำลังจะไปลุยข้างบนนะอือหื้ โดนหัวใจแล้วก็ไม่รอดโอเคหล <c oughs> จะเคลียคลิปแล้วก็กลับบ้านนะครับตอนนี้ทีมเราเริ่มจะแตกกันนะไม่รู้ว่าทีมเราจะเปลี่ยนโอกาสเป็นบิ๊กกิหรือเปล่านะจังหวะนี้เริ่มจะไม่รวมนะเริ่มจะไปใครไปมันนะคร้อมก็แตกไปเป็นที่เรียบร้อย,ลย,อยแล้วก็ยังไงนี่ก็ตายไปเป็นที่เรียบร้อย ศัตรูตยังไม่ตายสักตัวแต่เราตายหนึ่งตัวแล้วนะัตอนนี้ทีมเราเริ่มแตกกันแล้วถ้าทีมได้เปรียบส่วนมากทีมเราจะเล่นประมาทนะครับก็คือจะไปคนเดียวนะครับจะไม่ค่อยรวมกลุ่มนะครับถ้าเล่นเกมแบบนี้มีหวังอาจจะแพ้ได้นะครับต้องพยายามเดินสามไม่ก็เดินเดินสองเดินสามเรื่อยนะครับเมืแครี่แล้วก็ซัพพอร์ตต้องเดินด้วยกันนะครับอย่าแยกกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ทีมเราเหมือนเดินแยกนะครับ เอ้ม่รีไอ้เรียกอะไรเวรเลนไปคนเดียวนะจังหวะนี้ถ้าสมมติว่าซับพอร์ตไม่มีเนี่ยเวรเลต้องมาลงกับเพื่อนนะคจังหวะนี้เปิดโอเคตายไปใหนึ่งตายสองตายสามเดี๋ยวเวรเลสคนเดียวเวรเลสสี่โอเคมีกลิ่นตุ๊กๆแะนะจังหวะนี้ สปอร์ตเลือคนเดียวนะสปอร์ตขึ้นเกิดนะไม่รู้จะกันฟองได้หรือเปล่านะโอเคตอนนี้เริ่มจะเปลี่ยนโอกาสเป็นวิกฤตเรียบร้อยนะทีมเราเป็นข้อเสียของการเดินเกมที่เราได้เปรียบแล้วแย่กันเดินนะปกติเราถึงเราจะได้เปรียบพยายามเดิน2เดิน3ไว้นะครับนี่ตายไปโอเคพีเอ็นเน็ตเรายังไม่มีประโยชน์เลยนะจังหวะนี้ วันนี้ขอเปิดให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็โอเคไปเล่นเราแยกไปอีกแล้วคนเดียวอีกแล้วนะครับไม่รู้ชอบแยกอะไรทั้งหนานะครับกินตุ่ตุ่เริ่มจะมานะครับ21่สิต่อสินะครเราก็ตายไปสองตัวดมแล้วนะต่างคนต่างแยกนะครับเดี๋ยวเรามาเคลียร ดาร์คสเลเยอร์ช่วยเวเลสนะแล้วก็จะไปรวมกลุ่มนะเวเลสถือคุ้มนะแั่วันี้เริ่มแยกกันอีกแล้วนะครับเมยก็ไม่ไปกับเพื่อนนะเอเคจังหวะนี้ใครตายตาย,ตายไวหนึ่งตัวแล้วก็เราจะ <c oughs> โอ้โหเมื่อกี้จะยกเลิกนะครับแต่ก็ดดันพุ่งผิดนะครับโอเคคิดหายตายสา ไม่่ารลอดนะครับนี่ครับข้อเสียของการแยกนะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมจากที่จะมีโอกาสชนะกลายเป็นแพนะโอเคนะไม่เป็นไรอย่างว่านี้แล้วก็สำหรับใครที่ดูจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซ u b สไ r i b e ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดชมคลิปต่อไปก็สามารถกดกระดิ่งไว้ได้นะครับ เอาไว้เตือนเป็นอุทาหรณ์นะครับเวลาเกมนําเกมได้เปรียบใหญ่แย่กันดันนะพยายามเดิน2เดิน3าไว้เรื่อยๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายผมไม่เสียดาวนะครับมี m อีโอเคของก็จะประมาณนี้นะครับดูเอาท้ายเกมนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ not a piece of past plastic. Head to her toes, yeah. They say that she's a latch. Yeah, the whispers, all the say she has a reputation. Don't believe it till I see.